สวัสดีครับ FC นะฮะ ชาว Facebook และ YouTube นะครับ วันนี้ร้านเขียวเจริญยนต์ก็มีสินค้า สวยๆมานำเสนอเยอะเลยหลายรายการนะฮะ สินค้าเข้าใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ZT 140นะฮะตัวนี้เลยเปิดหัวกันเลยฮะราคา 33,000นะฮะ หรือ ZT 155ราคา 34,000มีนะฮะแต่ย้ำไว้ว่าเครื่องเปิดแล้วนะครับ ทางร้านเช็คให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ หรือจะเป็นโครง FTD นะฮะนี่มาแล้วนะฮะ นะฮะตัวนี้เลย วัยรุ่นเรียกร้องกันหลายคนเลยฮะ โครง FTD ก็จะมี3โครงนะฮะ นี่ตัวนี้ก็ FTD เหมือนกันตัวเสื้อเหนียว เสื้อเหนียวก็จะมีอยู่3ตัวนะฮะตอนนี้ ก็ราคาประมาณ 16,000 ฮะประมาณนี้โอ้4ตัวดิ นี่นะครับราคา 16,000นะครับ ยังไงก็โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะฮะ สายวัยรุ่น ที่ชอบเสื้อเหนียวนะครับ ตัวก่อนพัดนะครับ หรือจะเป็นยันม่านะฮะนี่ตัวนี้เลย ราคา 32,000นะพี่น้อง นี่เลยครับ ราคา 32,000นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นมีสองเครื่องนะฮะ นะครับ DIY นะฮะมือมันอยู่หน้า นะครับสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะฮะหรือปักหมุดมาก็ร้านเขียวเจริญยนต์ลงท้ายด้วยคำว่าคอพี่ไก่ด้วยนะครับ ถ้าร้านเขียวเจริญยนต์อย่างเดียวมาไม่ถึงแน่นอนต้องลงคำว่าคอพี่ไก่ด้วยครับร้านปิดทุกวันอาทิตย์นะฮะพี่น้องนะครับ 0816744521 นะครับ 0823957344 นะครับพี่น้องสนใจก็โทรมาสอบถามก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 95 RT 100 RT 110 พวกนี้เยอะนะฮะพี่น้อง 95 ก็เยอะ 80 นะครับ แล้วก็สินค้าเข้าใหม่นะฮะพี่น้องก็จะพามาดูฮะรถอีแตน นะครับ รถอีแตนหรือจะเป็นสาลี่นะฮะลำละ 3,500 นะครับ นะรถอีแตนสวยๆเลยพี่น้องนะครับ เพิ่งได้มาใหม่นะฮะแยกเครื่องแยกโครงได้ จะเอาแต่ตัวอีแตนอย่างเดียวก็ได้นะครับพี่น้องนี่สวยๆเลย นะครับ คันนี้หนึ่งคันนะฮะ นะแยกเครื่องได้นะครับพี่น้อง นะสนใจก็โทรมาสอบถามกัน นะครับเครื่องติดดีนะฮะทั้งคู่เลยไม่ว่าจะเป็น160นะฮะ ออกมาใหม่นะฮะขายแต่งตลอดเลยลูกค้าบอก ฮะเขาซื้อมา 60,000 กว่าเฉพาะเครื่องนะฮะ นะครับแยกได้นะไม่ว่าที่แต่งนะฮะคันนี้สวยๆเลยครับ นะฮะ ชมดูได้นะครับสวยๆ ก็คันนี้ก็ยาวอยู่เหมือนกัน กระบะน่าจะอยู่ที่7 ศอก ได้นะฮะ แต่งพร้อมใช้งานขับมาได้เลยนะครับ เราก็มาดูเรื่องเครื่องกันเนาะ นะครับไอ้แต่งก็มีหลายหลายคันนะครับพี่น้อง คันละ 20,000 กว่าบาทนะครับ เนี่ยฮะอย่างเงี้ยครับ20,000 กว่าบาทครับ28,000 29,000ประมาณนี้ฮะ เอาเครื่องมาใส่ขับกลับได้เลยครับพี่น้อง นะครับ นะฮะ29,000เอาเครื่องมาใส่ขับกลับได้เลยฮะเกียร์ดีช่วงล่างดีทั้งหมดนะฮะ หรือจะเป็นยางครับคู่ละ700-800 900 1,000นะครับมาเลือกเอา นะครับ มีทั้งลมรั่วมั่งลมไม่รั่วมั่งนะฮะ หรือจะเป็นโครงรถนะฮะเริ่มต้นจาก 4,500 ขึ้นไป นะครับ 4,500 5,000 นะมาเลือกชมกันนะครับ มันมีหลายสภาพหลายราคานะพี่น้อง หรือจะเป็นโครงธรรมดานะฮะนี่อย่างนี้ ตัวละ 12,000นะครับเลี่ยมๆที่เราเช็คภายในใหม่นะครับมีหลายตัว หรือจะเป็นสยามนะฮะที่เราบิ้วใหม่อย่างนี้ตัวละ 17,000ครับพี่น้อง พร้อมล้อเลยไม่เอาล้อก็ลดไปอีก 1,000 ครับ คุยกันง่ายๆครับหรือจะเป็นลุงเพชรนะฮะตัวละ 12,000นะครับสวยๆเลย ถ้าไปไม่เอาล้อก็ลดไปอีก 1,000 บาทง่ายๆครับ เนี่ยไม่เอาล้อก็ได้ครับร้านเขียว คุยกันง่าย หรือจะเป็น RT 90 Plus นะครับนี่ตัวนี้ตัวละ 18,000นะพี่น้อง สวยๆแบบนี้นะฮะเครื่องยังไม่เคยโดนรื้อนะฮะเครื่องเดิมๆนะครับ สายช่างนะครับนี่ สายช่างครับ 20,000 บาทนะฮะ ยกไปบิ้วใหม่กันเลยสายอัพสายอะไรอย่างเงี้ยสายวัยรุ่น นะฮะหรือจะเป็น นี่ TF 160นะฮะตอนนี้เลยนะฮะ48,000สีสวยนะฮะ ติดนิ่มๆเลย เห็นนะครับ 34,000นะพี่น้อง แต่ T 155ติดนิ่มเลย และประกันสินค้าให้1 เดือนนะฮะ หลังการขายนะครับ หรือพี่น้องซื้อไปแล้วมีปัญหาอะไรก็กลับมาให้ทางร้านเช็คให้ได้นะครับ ร้านเขียวเจริญยนต์ก็มีนะฮะเครื่องเยอะแยะไปหมดเลยครับพี่น้องโทรมาสอบถามกันET 80นะฮะนี่ตัวละ 13,500 110 ก็ 19,000นะฮะเนี่ยโมเลหนาๆอย่างเงี้ยฮะ 19,000เราบิ้วใหม่นะฮะปอกแหวนเราเช็คให้ใหม่ทั้งหมด เราประกันสินค้าให้1 เดือนนะฮะ ซื้อไปมีปัญหาน็อก พังนะครับมาเปลี่ยนตัวใหม่ได้ทันที ร้านเขียวไม่เรื่องมากครับ มาขัดตัวใหม่ไปได้เลย หรือในดังโค้งแข้งโค้งแข้งอย่างเงี้ยในดังไม่ดีก็เปลี่ยนตัวใหม่ได้นะฮะร้านเรารับผิดชอบอยู่แล้วรับประกันสินค้าให้ลูกค้าอยู่แล้ว นะครับเครื่องเยอะแยะมากมายนะฮะไก่กอง นะครับไม่ว่าจะเป็นยันม่านะครับ มือควงหน้ามือควงกลางนะครับก็มาเลือกสินค้าได้ตัวละ10,000 กว่าบาทครับ 16,000 17,000 18,000ก็มาเลือกกันนะฮะเราต้องมาพูดคุยกันนะฮะหน้างาน นะครับ หรือจะเป็น95นะฮะตัวละ10,000 กว่าบาทนะหมื่นนิดๆ 12,000 13,000 14,000แล้วแต่ นะครับเนี่ยเยอะนะครับทะลุหลังบ้านเลยเครื่องเยอะมาก หรือจะเป็นนะฮะ YM นะครับ หรือจะเป็น 90 DI นะครับนี่ 105 YM นะฮะ ส่วนมากจะเป็น105เยอะนะพี่น้อง หรือจะเป็น95สวยๆนะฮะเนี่ยเครื่องยังไม่ได้เปิดได้เรื้อนะฮะ ก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ก็จะเป็นโครงใหม่นะฮะมือดึงบางนา หรือจะเป็นโครงตาลนกใหม่หรือจะเป็นโครง สยามพัดเอ็กใหม่นะฮะ ถ้าแมวล้อนะฮะสยามพัดเอ็กนะฮะ34,000นะครับพี่น้อง ตัดล้อออกไปนะฮะลูกค้าส่วนมากจะตัดเยอะเลย ไม่เอาล้อกันนะครับ34,000นะครับพี่น้อง ไม่แพงนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากฮะเช้านี้นะครับขอให้พี่น้องชาว FC YouTube นะฮะขอให้โชคดียามเช้านะฮะเดินทางปลอดภัยทุกคนไปเที่ยวไปไหนกันก็เนาะ วันหยุด ใกล้จะวันหยุดละวันเข้าพรรษานะครับไปทำบุญตักบาตรก็ ขอให้มีความสุขความเจริญถูกหวยรางวัลที่1กันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ